ต่อกันที่กลุ่มกรีนนะครับจัดเสวนาเรื่องร่างรัฐธรรมนูญกับอนาคตประเทศไทยพร้อมร่วมแสดงความคิดเห็นต่อข้อเสนอของคสช.ที่โรงแรมเดอะสุโกศล กลุ่มกรีนและคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตยจัดเสวนาร่างรัฐธรรมนูญฉบับอนาคตประเทศไทยโดยมีนายเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศนายไพบูลย์นิติตะวันอดีตกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนายสุริยะใสกตศิลาที่ปรึกษากลุ่มกรีนและรองคณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตและผู้ช่วยศาสตราจารย์ทวีสุรฤทธิกุลอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช โดยนายสุรินายสุริยะใสนะครับกล่าวว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีการวางรากฐานไว้ในช่วงเปลี่ยนผ่านมากเกินไปจนบดบังเรื่องที่เป็นประโยชน์ของประชาชนและยังปล่อยให้เรื่องการปฏิรูปประเทศในทุกด้านไปฝากความหวังไว้ในร่างรัฐธรรมนูญทั้งหมดซึ่งเห็นว่าคสช.ต้องแยกเรื่องการปฏิรูปประเทศออกจากร่างรัฐธรรมนูญและอยากเห็นโรดแมปการปฏิรูปประเทศที่เป็นรูปธรรมและชัดเจนนอกจากนี้ยังกล่าวอีกนะครับว่ารัฐธรรมนูญจะไม่มีความหมายถ้าแม่น้ำทั้งห้าสายไม่มีเอกภาพซึ่งในระยะเวลาหนึ่งปีห้าเดือนนั้นเห็นว่ารัฐบาลสามารถที่จะทำอะไรได้มากมายโดยตั้งคำถามถึงข้อเสนอคสช.และแม่น้ำสี่สายที่ให้มีสวสรรหาสองร้อยห้าสิบคนในช่วงเปลี่ยนผ่านห้าปีว่าทำไมต้องอยู่ห้าปีและจะต่ออายุอีกหรือไม่รวมถึงกำหนดให้มีผู้ทรงคุณวุฒิ หกถึงแปด คนเข้ามาเป็นสวสรรหาด้วยว่าเป็นใครอย่างไรก็ตามนายสุริยะใสนะครับได้กล่าวขอบคุณกรรมการร่างรัฐธรรมนูญที่รับฟังเสียงของประชาชนและปรับแก้ร่างรัฐธรรมนูญในเรื่องสิทธิของประชาชน ขณะที่นายเสรีสุวรรณภานนท์นะครับได้กล่าวถึงข้อเสนอของคสช.และแม่น้ำสี่สายต่อร่างรัฐธรรมนูญนะครับว่าทางกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการเมืองได้เสนอให้มีสวสรรหาในช่วงเปลี่ยนผ่านมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วทั้งนี้ส่วนตัวเห็นด้วยที่จะให้สวสรรหาอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐและคณะรัฐมนตรีนะครับร่วมกับสสครับว่าเป็นการตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจกันนอกจากนี้ยังกล่าวด้วยว่าอยากให้ทำความเข้าใจเรื่องการสืบทอดอำนาจใหม่เพราะหากใช้คำนี้จะทำให้ทุกคนมองไปในทางลบข้อเสนอต่างๆที่เสนอมาก็เพื่อต้องการให้บ้านเมืองเกิดความสงบสุขและอยากให้ระบบการเมืองที่มีประสิทธิภาพแต่อย่างไรก็ตามนะครับการที่กำหนดให้ทุกฝ่ายนั้นได้เข้ามาเป็นสวสรรหานั้นยืนยันว่าไม่ได้เป็นการสืบทอดอำนาจแต่เป็นการเข้ามาช่วยกันทำงานการปฏิรูปประเทศให้สำเร็จ ด้านนายจาตุรันต์บุญเบญจรัตน์นะครับเลขาธิการกลุ่มกรีนอ่านแถลงการถึงการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งครับโดยระบุว่าภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันที่กำลังมีการร่างรัฐธรรมนูญเพื่อนำไปสู่การลงประชามติและบังคับใช้กฎหมายในบ้านเมืองซึ่งเป้าหมายหลักของรัฐธรรมนูญก็คือการปฏิรูปประเทศและสร้างความปรองดองของคนในชาติแต่ปัจจุบันพบว่ามีการถกเถียงเรื่องที่มาของอำนาจพิเศษในช่วงเปลี่ยนผ่านห้าปีเช่นประเด็นที่มาของสวที่มาจากการแต่งตั้ง ดังนั้นเพื่อสืบสานเจตนารมณ์การต่อสู้ภาคประชาชน กลุ่มกรีนจึงขอให้รัฐบาลและคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.แยกวาระการปฏิรูปออกจากร่างรัฐธรรมนูญ โดยมีข้อเรียกร้องดังนี้ หนึ่ง ให้รัฐบาลและคสช.ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ปฏิรูปประเทศก่อนการเลือกตั้ง โดยไม่ต้องรอร่างรัฐธรรมนูญแล้วเสร็จ เช่น การปฏิรูปตำรวจ กระบวนการยุติธรรม การปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดิน และปัญหาความเหลื่อมล้ำ สอง หากรัฐบาลและคสช.ยืนยันจะปฏิรูปประเทศในช่วงเปลี่ยนผ่าน ห้า ปี ก็ขอให้ประกาศจุดยืนต่อสังคม ว่าจะว่าจะปฏิรูปเรื่องอะไรบ้าง ภายใต้กรอบระยะเวลาที่กำหนดไว้ และมีเนื้อหาขั้นตอนที่ชัดเจน เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนและสังคม และ สาม เรียกร้องให้เครือข่ายภาคประชาชนและพลังปฏิรูป ส่งเสียงเสนอแนะต่อคสช.และแม่น้ำห้าสาย ให้เร่งเดินหน้าปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งอย่างเป็นรูปธรรม ด้วยความเชื่อมั่นในพลังของประชาชน